สวัสดีวัยรุ่น พับจี ในวันนี้เราก็มากันสองคนเหมือนเดิม ไม่ได้ที่หนึ่งกันมาตั้งนานแล้ว วันนี้แหละจะลงไปเอาที่หนึ่งให้ดู ก่อนจะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง ให้กันด้วยนะครับ จะขอขอบพระคุณอย่างมาก โอเค ไป
โอ้โห
เฮ้ยมีคนเยอะ วิ่งวนยิงเลย
เอาไหมเล่นไหมพี่เอาไหมบนเนี้ย
อืม ได้ได้
สโคปอะไรอะสโคปหกวะ จัดไปผมสี่สู้ได้อยู่
หกเจ็ด
หูวงมึงได้อยู่มีเวลาสองนาทียิงสักหน่อยสักนัดสองนัด
อืม
นี่รถอยู่ตรงนี้
อยู่นี่อยู่หินที่หินอยู่ที่หิน
จัดเลย โดนไหม
โดน โดน ต้นไม้
สโมกใช่ปะ
ต้นไม้ต้นขาวอ่ะมันป่าสมุแล้ว
เนี่ย
มันจะอ้อมเราไงมีระเบิดไหม
อย่างนี้ จัดไปแล้ว
มีนี่ว่า
เอ้า ติดบนต้นไม้อีก วิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วตรงหินตรงหิน
อืมแล้ว
สวยโอ้โห
ม็อบสิ ตอนจ้องหัวไปอยู่ตอน ตอน ทางต้นไม้
คนละตัวไป ปะ
สวย
ตีหัวแล้วกลับบ้าน
สวยงาม
จะเอาของไหม
รูดของก่อน
ตายซะไอ้หนูน้อย นี่อยู่นี่อยู่คู่กันเลย
ไว้ตัวมาไหนวะ ส่งไปไหนวะ
ใช่
อ้าวเหรอ
กำลังชุบอยู่ผมเลยจัดซะ
มันมันชุบเลย
อ่ะ ต่อเต็ม เดี๋ยวผมไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่รุดไปผมไปเอาวิ่งเอามอเตอร์ไซค์แบบ
ลองไปทราบ อืม ตรงเสาอากาศไหม
ได้ครับเดินยังไงก็ได้เสาอากาศแล้ว เอารถเข้าจอดข้างในเลย
อุ้ย
ในวะข้างในว่าง
มีคนมา ตามสะพานบ้างเหรอวะ
ผมดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้พี่ดูฝั่งนั้นไป
บนเขาก็มีบดอน
พี่บนนู้น
อุ๊ย
สามสี่ห้าไอ้สามสี่ศูนย์
สอง
บนฟ้า สองตัวเลย อุ้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
เก่งเนี่ย อยู่บนหลังคา
โดนไปดิ หลังต้นไม้ใหญ่นะ อุ้ยโดน
โดน
สวยงามมาก มีรถมา ข้างหน้าข้างหน้าข้างถนนเลย
หลังหิน
อือหือมัวแต่เล็ง
อุ้ยเอาไหนนะ
ผมโดนแล้วมัวแต่เล็ง เดี๋ยวผมดูให้มันมาปะ มันยังไม่มานะ ชุบได้
มันไม่กล้ามา ลงลูกเราเป็นชุบ
มันขึ้นไปยอดเขาตัวหนึ่งแล้วก็ตรงรถตัวหนึ่ง ระวังตัวตรงรถให้ดีล่ะบนยอดเขาตัวหนึ่งรถตัวหนึ่งพี่
อืมยิงไม่โดนสัตว์เอ้ย
หลังหินนะอีกตัวนึงอยู่หลังหินตรงรถอะ
อืม
เวลาผมเอี้ยวซ้ายผมจะโดนยิงตลอดเลยวะไม่ค่อยแม่นซ้ายวะ
มันโดนเฉย มันจะลำหน้าถ้าไม่ได้มันช้า
เอี้ยวซ้ายผมเอี้ยวซ้ายโดนยิงตลอดเลย ถ้าขวาได้อยู่
เราอยู่ขอบพอดีเลยดอนโชคดีเลย
ลงมาลงมาแล้วฝั่งนู้นวิ่งไปตรงที่มันยิงกัน ทีแรก
พี่ยิงตัวไหนอยู่ ตรงหินปะ
ที่ยิงรถ ยิงมาเห็นเชิงเขาเนี่ย
ใช่หินใกล้ๆมันอยู่ไหม
ไม่เห็นแล้ว บางหินมองไม่เห็น
อยู่อยู่อยู่พี่ยังอยู่
ทำไมตัวอ๋อ
ยังอยู่นะหลังหินนะ
เพื่อนมา
โมกอะโอ้โหสโมกเป็นชุดเลย มุมพี่แม่งโคตรดีเลย ไปแล้วไปแล้วมารับเพื่อนไปแล้ว
เป็นอะไร ยิงยางรถเราหรือเปล่าวะดอน
ใช่ระเบิดไปแล้ว
โอ้โห
เก้าเก้าแล้วครับ มันหนีแล้วมันจะเข้าวงวงไกลไหม
มันจะไปดักเราสิ ป่าเราไปที่รถอุ้ย
โอ้
อุ้ยทางไหนวะนะ
หลังเข้าแล้วเนี่ย
ทางขวาทางขวาดอนทางขวา
ทางไหนอ๋อเจอแล้ว
ข้างหน้าดอนข้างหน้าดอน
ลงเพาะชำ ขวาลงเพาะชำนะ ไม่เอ้ยขวาก็เข้าซ้ายก็เข้า
อุ้ย เห็นละ เว้ยอย่าจะอย่าใหญ่หมดแล้วเว้ย ดอนนี่ดอนนี่ดอนนี่
เนี่ยใช้
วงมา
ได้อยู่
อยู่ตรงที่โอ้ยโชคดีว่ะผมอยู่ที่เรา
<laughs> ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องใช้รถ มาเล่นเราอยู่
อืม
มันวิ่งมาแล้วเหรอพี่ลืมดูเลย มันโดนวงดันนะฝั่งนู้นอะ
เราต้องเราต้องไปขึ้นเนินให้ได้ว่ะ
ใช่
เนินรถนั้นที่มันจอดไว้อะ โอ้ยเสร็จแล้ว
มา พร้อมยังพี่มาขึ้นเนินกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตะโมกเปล่า
มีลูกนึง
ทางซ้ายก็มีดอนระวัง อยู่ตรงที่ดีว่ะ
เฮ้ยผมมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่วะ โอ้โหยิงปุ๊บหัว
เอ้า
หัวแตกกันสองรอบแล้วเนี่ย
เราต้องวิ่งมากแล้วอยู่แค่ตรงนี้แหละเดี๋ยววงมาเราค่อยวิ่งเข้าวง มันอยู่ไหนวะมันถึงวิ่งได้ไงวะ
ตรงลงเพาะช้ำอ่ะ มันยิงผม พี่มีรถมากระป๋อมากระป๋อมา
มีรถมาดอน
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเอาให้ได้
อุ้ย
เอาพีเอฟมีมีอะไรอ่ะ
ที่มีที่โอ้โห
ไม่
โดนนะ
ไม่ทันเนี่ย
ที่ยิงตายไปตัว
<laughs> สวย